นะคะสี่ดาบเนี่ยมันหมายถึง สี่ดาบมันหมายถึงภาวะหยุดนิ่ง นะ ภาวะนิ่งเฉย คุณอาจจะมีอาการน้อยใจเจ็บปวดนะกับคำพูดใดๆนะคะที่ได้เคยพบเจอผ่านเข้ามาในชีวิต หรือมีบุคคลใช้คำพูด หรือมีบุคคลรอบข้างใช้คำพูดทิ่มแทงจิตใจคุณนะมาพอสมควรทำให้คุณหยุดนิ่ง ไม่อยากจะทำอะไรนะคะ หรือถ้าเป็นเรื่องการงานก็ไม่มีการ movement นั่นแหละนะคะ อย่างที่บอกไปเนาะก็ประมาณนี้ส่วนใบที่ 3 9 ถ้วย มันบ่งบอกถึงความสัมพันธ์เอาเรื่องความรักก่อน ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์คุณอาจจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับใครสักคนไปแล้วนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องความรักความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ว่า คุณอาจจะกำลังมีความสุขได้ด้วยตัวเอง และก็กำลัง จะประสบความสำเร็จนะคะ9ถ้วยเนาะ9ถ้วยได้รับชัยชนะฝันที่เป็นจริงนะคะ ได้รับสิ่งที่ต้องการอาจจะมีความสุขอาจจะมีคนมาหยิบยื่น สิ่งที่คุณต้องการ อย่างสมมติว่าอยากได้เงินก็จะได้เงิน อยากได้สิ่งของของกำนัลก็อาจจะได้ อยากได้ความสุขแบบการได้ใช้ชีวิตอยู่กับใครสักคน หรือไปท่องเที่ยวกับเพื่อนหรืออะไรเงี้ยเฮฮาปาร์ตี้อย่างนี้ก็ได้ ถือว่าได้9ถ้วย ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ แต่ถ้ามองในยะของเป็นบุคคลจะแปลความหมายไว้ได้ว่าคุณจะมีคนที่คุณอาจจะเป็นคนแบบนี้ก็ได้ คือเป็นคนที่ค่อนข้างไม่ยึดติดกับอะไร อาจจะดูเหมือนเป็นคน friendly เจ้าชู้ขี้เล่นอะไรประมาณนั้นเนาะ ขออนุญาตค่ะ เจ็บหัวตั้งแต่เช้าใส่มากก็ไม่ดีนะ วันนี้ หมอไม่ได้แต่งหน้า <laughs> The Moon นะคะ คุณอาจจะเป็นชาวราศีมีนได้ถ้าไพ่อันนี้สามารถทำนายว่าคุณเป็นลัคนาราศีมีน หรือลัคนาราศีอะไรก็ได้ บุคลิกความคิดทัศนคติอาจจะเป็นคนที่คิดมากนะคะ ลักษณะของไพ่ใบนี้คือเป็นคนที่มีความวิตกกังวล แต่ไม่ถึงกับมากเท่า9ดาบนะ คุณอาจจะแค่เป็นคนคิดมาก วิตกกังวล แต่ไม่ใช่คนเครียดนะ อาจจะมีเล็กๆน้อยๆเท่านั้น อาจจะกังวลเกี่ยวกับเรื่องงาน อาจจะกังวลเกี่ยวกับอนาคตชีวิตความรักได้หมดนะคะ Moon ใบนี้ เนาะเราจะมา clarify ให้ดูว่าแต่ละใบที่คุณได้ แล้วเดี๋ยวจะบอกภาพรวมทั้งหมดนะคะ สรุปให้อีกทีหนึ่งนะคะ ใบต่อมา Eight of Wands Eight of Wands คือการเริ่มต้นนะคะ คุณอยากจะเริ่มต้น อาจจะเป็นเริ่มต้นงานใหม่ เริ่มต้นโปรเจกต์ เริ่มต้นชีวิตทางด้าน เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ได้หมดนะคะ Eight of Wands เนาะ การให้กำเนิด การกำเนิดนะคะ การเกิดความคิดใหม่ ไอเดียใหม่ ความกล้า ความเชื่อมั่นนะคะ ความกล้า ความเชื่อมั่น ความกระตือรือร้นนะคะ ในเรื่องหรือสถานการณ์ต่างๆได้นะคะ แต่ส่วนมากแล้วเวลาหมอ clarify หมอจะ clarify ว่าเป็นการเริ่มต้นนะคะ เป็นการเริ่มต้น เป็นการคิด การมีไอเดียรูปแบบใหม่ๆ เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ9เหรียญนะคะ 9เหรียญก็บ่งบอกว่าคุณอาจจะ คิดเรื่อง เงิน เป็นหลักนะคะ คิดเรื่องเงินเป็นหลัก แล้วก็ต้องการที่จะประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน ต้องการมีความมั่นคงทางด้านการเงินสูงนะคะ หรือปัจจุบันคุณอาจจะเป็นคนที่มีการเงินที่มั่นคงแล้วก็เป็นไปได้นะ 9เหรียญ มีพร้อมแล้วก็พร้อมที่จะเปย์ตัวเองนะคะ 9เหรียญ แต่ว่าสามารถแปลว่าเป็นอย่างอื่นได้อีกนะคะ 9เหรียญเดี๋ยวจะมาให้ดูว่าสามารถเป็นอะไรได้อีก 4 5 6 7 8 9 เป็นความสมบูรณ์พร้อมพอใจในสิ่งที่มีและมีความสุข แต่ว่ายังขาดความมั่นคงความปลอดภัยจากทรัพย์สินนะ เป็นคนที่ฉลาดการให้รางวัลกับตัวเอง หลังจากการทำงานจากด้วยความเหน็ดเหนื่อยมามากนะคะ ก็เป็นไปได้ แล้วก็บ่งบอกหมายถึงความคิดความฉลาดและ ถ้าเป็นความรักคนโสดก็แปลไปได้ว่าคุณอาจจะอยู่ในสถานะที่เป็นโสดนะคะ